มาดู กลศึกของนโยบายนะและจุดเน้น ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เรามาดูเลยนะว่า นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ข้อใดต่างจากพวก ก ส่งเสริมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จัดการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์นะครับ สอง ปรับกระบวนการเรียนรู้ ที่หลากหลาย สาม ส่งเสริมการอ่านให้เป็นวิถี สี่ ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณภาพ ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ที่ผม เรียงลำดับไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มามาปรับเป็นช้อยนะครับ ถ้าเป็นช้อยก็ก ข ค ง จ นะครับ ก็แล้วแต่ ว่า สถาบันไหนเป็นผู้ออกนะครับ บางทีเขาก็ใช้ตัวเลข บางทีเขาก็ใช้ข้อกอถึงข้อจออย่างนี้ช้อยตัวเลือกนะครับ อันนี้ให้ เป็นประเด็น ที่เราจะได้ศึกษานะครับ ข้อสอง การยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ ความฉลาดรู้นะครับเปลี่ยนตกนะ ความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามกรอบการประเมินของพิซซ่า สองพันยี่สิบเก้า ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอดคล้องกับข้อใดก็ พัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ขอส่งเสริมศักยภาพรายบุคคล สู่ความเป็นเลิศ คอปรับกระบวนทัศน์การจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย งอส่งเสริมการอ่านให้เป็นวิถีปฏิบัติ จอ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อ่า เริ่มเกิดความสงสัยแล้วใช่ไหมว่า เอ๊ะ ไอตัวนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ นั้นมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดู รายละเอียดกันเลยนะครับ รายละเอียด หนังสือออกมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรื่อง นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ตามหนังสือนี้นะครับนะ ตามหนังสือนี้เรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ประกาศนะ ประกาศ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และนโยบายเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรามาดูนโยบายแรกเลยนะครับ เรามาดูนโยบายแรกเลยนะ ก่อนที่มาดูนโยบายแรกเรามาดูนิดนึงนะครับว่าคำแถลงของนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภานะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น และกระทรวงศึกษาได้กำหนดจุดเน้นการจัดการศึกษาสี่เรื่อง ก็คือ หนึ่ง ลดภาระงานครู สอง เพิ่มสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง สี่ ส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์นะครับ และพัฒนาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนั้นเพื่อให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นไปตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา นโยบายของรัฐบาลรวมทั้งนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการนะครับนะจึงอาศัยอำนาจตามมาตรา สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมนะกำหนดนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ นะครับและนโยบายเร่งด่วนดังนี้หนึ่งนะครับหนึ่งเรามาดูข้อแรกเลยนะครับหนึ่งปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย สี่ ส่งเสริมการอ่านให้เป็นวิถีปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนค้นหาพัฒนาต่อยอด องค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หก พัฒนาจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่ต้องการจำเป็นพิเศษ เจ็ด ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ แปด ส่งเสริมความปลอดภัยผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย สิบเอ็ด จัดการเรียนรู้และวัดประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาตามศักยภาพ ผู้เรียนรายบุคคล เห็นผู้เรียนรายบุคคลนะครับ สิบสอง พัฒนาระบบบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพถูกต้องรวดเร็ว ประโยชน์ประหยัดโปร่งใสและตรวจสอบได้ เรามาดูนโยบาย ในระยะเร่งด่วน Quick Win นะครับของสพฐ.ในปี หกเก้า นะ หนึ่ง ลดภาระงานครู สอง เพิ่มสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณธรรม ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ ประกาศวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะฉะนั้นนะครับ นโยบายหลักนี่มี สิบสอง นโยบายนะ นโยบายหลักนะครับ หลัก แล้วก็ Quick Win นะครับ Quick Win เร่งด่วนนี่มี สาม นโยบาย ภายในหนึ่งปีนะครับ มี สาม นโยบายอ้าวเรามาดูกลศึกนะ เรามาดูกลศึกนะครับ กลศึกที่ ที่เราถามเมื่อกี้นี่นะครับนะว่านโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ข้อใดต่างจากพวก ส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม อันนี้เป็นนโยบายข้อที่สองใช่ไหมครับ นะ ปรับกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายนี่เป็นนโยบายข้อสาม ส่งเสริมการอ่านให้เป็นวิถีนี้นโยบายข้อที่สี่ ส่งเสริมพัฒนาจิตกรรมผู้เรียนเป็นนโยบายข้อที่ห้า ข้อที่ต่างจากพวกก็คือข้องงก็คืออันนี้เป็นนโยบายของ Quick Win นะครับ ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณภาพ ที่ข้อสองการยกระดับ สมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียนตามกรอบการประเมินพิซซ่า สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สอดคล้องกับการใด สอดคล้องกับการใด พัฒนา จัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความจำเป็น พิเศษอันนี้เน้นสำหรับเด็กพิการแล้วก็ขาดโอกาสนะครับ อันนี้เป็นนโยบายที่หกนะ อันนี้เป็นนโยบายที่สาม สี่ ห้า อันนี้เจ็ดสู่ความเป็นเลิศนะครับ เพราะเกี่ยวกับรายบุคคลเกี่ยวกับพิซซ่าจะ เกี่ยวข้องกับความเป็นเลิศนะครับ ความเป็นเลิศ ข้อสอบนี่นะ กันออกมานะครับเพราะเจ้าสำนักฝากมานะครับเจ้าสำนักฝากมา ข้อสามนะครับส่งเสริมการเรียนดีมีคุณธรรม ตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐ.ประจำปีงบประมาณสองพันข้อใดไม่ใช่นะ ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณธรรมอันนี้เป็น Quick Win นะครับ นี้ถือว่าเป็น Quick Win หนึ่งพัฒนาผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาให้มีความรู้ที่จำเป็นนะครับ ส่งเสริมพัฒนาจัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย ส่งเสริมจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ พื้นฐานด้วยวิชาที่หลากหลาย ส่งเสริมการทำความดี มีจิตอาสานะครับ แล้วก็ จอปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติน้อมนำพระบรมราโชบาย สู่การปฏิบัตินะ สู่การปฏิบัติอันนี้ก็คือ เป็นนโยบายหลักนะ ข้อขอนี่ก็เป็นนโยบายหลักอันนี้ ยังไม่คุ้นอันนี้ยังไม่คุ้นอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักเหมือนกันอ่าเพื่อเกิดความชัดเจนนะครับเรามาดู เรามาดูอ่า ส่งเสริมการเรียนดีมีคุณธรรมขอพัฒนาผู้บริหาร ใช่ไหมครับ พัฒนาผู้บริหาร ส่งเสริมพัฒนา จัดการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อันนี้มาซ่อนอยู่นะครับ เอานโยบายหลักข้อที่สองมาซ่อนอยู่เป็นข้อ สามจุดสาม อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์พื้นฐานด้วยวิทยาที่หลากหลายด้วยวิทยาการที่หลากหลาย ทำความดีจิตอาสา เพราะฉะนั้น ข้อที่ ไม่ใช่ นะ ข้อที่ไม่ใช่ ก็คือข้อจอนะครับ ก็มีข้อสอบดีๆที่เหลืออยู่นะครับที่เหลืออยู่ นะก็จะนำมาพูดคุย ในคราวต่อไปนะครับ วันนี้นะวันนี้ เราก็ได้ข้อสอบนะได้ข้อสอบ นะได้แนวทางในการทำข้อสอบ ฝึกทำนะครับนะ อันนี้เรามีควิกวินอยู่สามข้อนะ ควิกวินลดภาระงาน ครู เพิ่มสวัสดิการครูและบุคลากรทางการศึกษานะ ส่งเสริมการ เรียนดีมี คุณธรรม แล้วก็นโยบายหลักของสพฐ สิบสองข้อนะครับซึ่ง เราก็ได้พูดคุยกันมา พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ เอาไว้โอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ